ใครที่อยากจะฟังเพลง folk song นะคะแล้วก็มีมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ
อืม
ชิมไหมน้อง อันนี้ถุงเท่าไหร่ลูก อันนี้ถุงละ60จ้ะแม่ เป็นหนัง ส้มหนังวัวส้มหนังวัว
สมงัวจักบาทนี่ละ
สมว่า 25ก้อน25พอหาก้อนร้อยจ้ะ
ก้อนร้อยบาทที
หาก้อนร้อยจ้ะ
สมหนังจักบาทก็สมหนัง
หนังถุง60จ้ะ
เอาสมงัวทงออกสมงัว
วัว
ห่อละเท่าไหร่กว่า
ห่อละ25จ้ะหาห่อร้อย
25 ห่อร้อย
มันสี่ห่อร้อยค่ะ มีโปรโมชั่นเลย แล้วโลกแม่
ห่อร้อย
เอาเป็นอะไรดีคะพ่อ
เอาสมงัวนี่ละ
เอาอันนี้เนาะจ้ะเอาเท่าไหร่จ้ะ
เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่กว่า
อันนี้ห่อละ60จ้ะ
อันนี้60 70 80เอานี่ถุงหนึ่งเอานี่สอง
อันนี้สองเป็น50บวก60เป็น110 บาทจ้ะ
ใส่ดาวของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รอให้ทุกท่านนะคะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้นะคะ
110 บาท
110 บาท
พอ10 บาท แตงไทยหวานๆไหมคะ มีแตงไทยมีมาชิมกันก่อนได้นะคะ ส้มเนื้อส้มหนังก็มีนะคะ
ชุมนุมเห็ด
เห็ด
พวกโรยเฟกเจ้า
พี่ดูพริกขี้หนูสวนสามกระถาง20 บาทนะสัตว์
มัน ว่า มันพริกไอ้นั่น มันเป็นพริกไอ้ สำหรับประดับ อืม
ไข่เป็ดไข่ไก่ไหมคะ
เป็ดไข่
ได้ค่ะ ไข่ไก่สดๆจากคณะเกษตรนะคะ
ที่ไปหาปลาก็มีแถวใด
อยากเกินจะได้เอาเรื่องบ่ได้ขายของ
โซนนี้เป็นข้าวโซนนี้ข้าวโซนข้าวโซนข้าว กรมการข้าว โอ้โหข้าวครับข้าว ท่อวัดระดับน้ำอัจฉริยะ ที่เขียวๆนี่เป็นเขาเรียกแหนแดงครับแหนแดง เป็น ปุ๋ยอย่างดีแหนแดง กรมวิชาการเกษตร
เดี๋ยวขึ้นมาดีข้างบนเลยข้างบนเลย แล้วก็มาเออขนาดนั้นขึ้นอีกขึ้นมาอีก
โอ้อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากฟางนะครับเป็นหุ่นฟาง ใช้ฟางทำ
แม่นขี้ดินตัวควายแม่น
รางวัลชมเชยประกวดหุ่นฟาง
ขอบคุณค่ะ
ที่หนึ่ง
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้
สามารถขอเพลงขึ้นมาได้นะคะ ค่ะ
หุ่นฟางหุ่นฟาง ยังซา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกหนูมาจากชมรม Agri Music Club นะคะ เป็นวงดนตรีของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ข้าวแตนขนม จีน
อะไรบ้าง
มะกรูดยังมันหน่วยใหญ่แท้หรือบักนาวหรือบักกรูด
จ้าพ่อ อันนี้
บักนาวใหญ่ว่าติ
เห็นแล้วจ้า จ้า
บักนาวใหญ่ปาดประกาศเทศ
มะนาวยักษ์ค่ะ น้ำเยอะค่ะ น้ำเยอะมาก
เพิ่นปลูกอยู่แถวใด
อ๋ออยู่บ้าน
ปลูกอยู่บ้าน สามอันเข้ามา
ไม่จ้ะเป็นข้าวดอกอัญชันพอดีอาจารย์ไปบนดอกอัญชัน อ๋อเป็นดอกอัญชัน ค่ะดอกอัญชันก็เลยใช้สีดอกอัญชัน อ๋อ เพราะมันเยอะก็เลย เอาตากแห้งไว้ ขาว อัญชันนั่งหลายอยู่ จ้า เป็นแล้วทานได้เลย
หนึ่ง
นั่นน่ะดิ ท่านมาซื้อ อันนี้กินอยู่แล้วไง ท่านลองมาซื้อ มาซื้อทุกปี
สาม
ไม่พลาดตลอดข้าวหมากเนี่ย
สามอัน
เข้ามาจ้า
กินตลอด
อร่อย
อันนี้คืออหย่าง
อันนี้คือข้าวคั่วค่ะคุณพ่อ
เด้
เป็น
นึกว่าเป็นเสื้อเข้าวหมาก
เขา ไม่ค่ะเชื้อข้าวหมากหมดแล้ว
อืม
ต้องรอเชื้อข้าวหมาก
เสื้อ
เพราะว่าหมดแล้ว
แป้งเข้ามาก็หมดแล้วว่าติ ข้าวหลามก็มี ไส้เผือกไส้มะกอก โกสุมพิสัย ข้าวแดงชัยภูมิ
คิดตั้งนานหาเขาข้างเดียว ยืนซื่อๆกระดันสิเดียวใจเป็นหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหี่ยว บ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เกี่ยว ถามเจ้าของคำเดี
ผลิตภัณฑ์จากฟางนะครับผลิตภัณฑ์จากฟางโอ้ สุดยอดมากครับผม
แต่ตั้งแต่บ่ทัน
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับ